เพน
Ja. Hov.
แม่เชือกมันกลับด้านนะเห็นไหม
Ja.
สวัสดีบอยฮันเกียอีกสกัด
Men, men, jeg vil være ved her.
คักหลาย อีกซ่อน เดี๋ยวเดี๋ยว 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 มาแม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับสก็ไม่หำก็ไม่หำก็ไม่หำแย่ นายก็ไม่หำ สก็ไม่หำ แย่ แย่ก็ไม่หำ พาน้องย่างอย่างสิบ้านบ่ย่างน้ำน้อง <laughs>
No.
Yeah.
Hvorfor de flå så vis?
Yeah.
Jeg kan se flå.
Yeah.
Jeg kan se mange flå.
Ja, det er mange.
Ja.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Det, nej, nej, det er for farligt. Nej, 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 nej. Det er for farligt, det der.
Ja, det er farligt. เข้าป่าบ่ได้ farligt.
Det er meget farligt, det er tøj.
เออ Ja, det stick. เดี๋ยวเดี๋ยว det farligt เดี๋ยวเดี๋ยว
Og der. Det er ikke godt.
อืม
Jeg skorpier.
อ้ายว่ามีหนามเข้าบ่ได้
Den.
อืมก็ไม่ห่ำ
Ja. Bogen går fra. Bogen går igen.
โอ้โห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  เห็นอ้ายย่างนำก้นนอนแอะลง
Og skidt, mor.
ฮะ
Det er meget skidt.
Ja, det er skidt. เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้
Jeg når vi, vi, vi vasker kat.
คลิกซ่อน เดี๋ยว
Men
นอนบ่ได้สกปรกอ้ายว่า
når ingenting. Skidt, mor.
Ja. ก็แม่หำแย่ก็เพ่นยะ ก็เพ่น ย่างน้ำเขาเออย่างน้ำเขาอาซา ก็เดี๋ยวจ้าสินก็หนู
Vi går igen, mor.
เนี่ย
Mor, vi går igen.
สปาก็อินโซแฮนแคนอีกลิ เอา โอ้ย พุ่นไปแล้ว
Åh, mor.
อืม
Tag hovedet.
เนี่ย
Det er baby, han det er baby. Mor.